นอกเหนือจากการเที่ยวชมนะครับที่เราเห็นความหลากหลายของแต่ละโรงแรมแล้ว องค์ความรู้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่จะทำให้ท่านผู้ชมนะครับทำ boutique hotel ได้อย่างน่าสนใจ และตอนนี้นะครับกูรูหลายท่านพร้อมแล้ว ไปดูกันดีกว่าครับว่ากูรูแต่ละท่านจะให้ความรู้อย่างไรบ้างไปดูกันเลยครับ การบริหารและการจัดการนะครับ การเงินและการบัญชีจากธนาคารกสิกรไทยนะครับ ขอเสียงปรบมือให้คุณตรีวุฒิศรีเกตด้วยครับ
ธุรกิจ boutique hotel เนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับเมื่อใครพูดถึงธุรกิจนี้สิ่งที่เขาคิดถึงคืออะไรบ้าง นะครับแตกต่างรับไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่จริงหรือเปล่านะครับสร้างประสบการณ์พิเศษให้กับผู้พักอาศัยจริงไหมนะครับลงทุนไม่สูงเท่าโรงแรมใหญ่อันนี้เห็นชัดเจนมากนะครับชัดเจนจริงๆกระแสนิยมยังคงแรงอันนี้ก็คงจะตอบโจทย์เราได้ทันทีข้อที่น่าสนใจก็คือสามารถที่จะ จับกลุ่มลูกค้ากระเป๋าหนักได้จุดเด่นของธุรกิจโรงแรมขนาดเล็กของเราก็คือนะครับความอบอุ่นความใกล้ชิดแต่สิ่งสำคัญก็คือในเรื่องของการพัฒนาองค์ความรู้ให้กับทีมงานให้กับผู้บริหารยังจำเป็นเสมอการออกตลาดการประชาสัมพันธ์การจะทำเว็บไซต์นะครับตรงนี้ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram ปัจจุบันนี้สำคัญมากๆนะครับสำคัญยิ่งกว่าเราออกโฆษณาอีกนะครับการเชิญ ดาราผู้มีชื่อเสียงนะครับมาพักมาเยี่ยมที่เรานะครับแล้วในที่สุดแล้วสิ่งที่เราจะได้ก็คือได้มากกว่าสิ่งที่เราคาดหวังด้วยซ้ำเพราะว่าในคนที่มีชื่อเสียงต่างๆเนี่ยก็จะมีผู้ติดตามค่อนข้างเยอะแล้วสิ่งสำคัญก็คือเราโฆษณาบอกว่าเราดีก็ยังไม่สู้นะครับมีคนที่เข้ามาพักแล้วก็บอกว่าเฮ้ยดีจริงๆโดยเฉพาะคนที่เขารู้จักเขาเชื่อถือ
เราจะสร้างโรงแรมได้เนี่ยถ้าเราไม่มีเอกลักษณ์เราไม่มีแนวคิดชัดเจนของตัวเองเราไม่มีเงินทุนเราไม่มีสถานที่เนี่ยบางทีการจะทำให้มันเกิดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ คนที่มาที่นี่คิดว่าหลายๆคนเขาคงจะมีเขาเรียกว่า มีภาพอยู่แล้วว่าเอ้ยฉันพอจะมีที่ฉันพอจะมีทุนแต่ไอการที่จะไปหาแนวคิดเนี่ย เขาคิดกันยังไงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเพราะว่าวันนี้เราก็อาจจะมาแชร์ประสบการณ์ของ พระนครนอนเล่น
สำหรับคนที่สร้างแรงบันดาลใจได้เนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาหรอกครับแต่สำหรับคนที่หาแรงบันดาลใจไม่ค่อยเจอเนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยแรงบันดาลใจนี่หรือว่าไอ้ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันเป็นพรสวรรค์หรือเปล่า เราก็เลยคุยกับเขาว่าถ้าเป็นพรสวรรค์เนี่ย เราก็อย่ามาพูดกันเลยดีกว่านะมันก็คงมันเป็นเรื่องของชะตากรรมแล้วเราคงไม่ไปพูดแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับเราคิดว่า มันฝึกแล้วก็ทำได้
คือจริงๆโรสไม่ได้เรียนอะไรพวกนี้มาเลยนะคะ แต่แบบอาศัยสมัยก่อนคงเคยทำรายการทีวีที่แบบว่าต้องไปดูบ้านคนเยอะมันก็เหมือนอย่างครูพักรักจำโอ้ยไอ้นี่ก็สวยแล้วเราเหมือนเรายิ่งเห็นเยอะมันจะมีข้อมูลเยอะถึงได้บอกว่าถ้าเราอยากจะออกแบบอะไรเงี้ยขอให้แบบไปหาดูเยอะๆหน่อยบางทีก็ search Google ดู search ง่ายๆเลยค่ะ Modern toilet เป็นยังไง vintage toilet เป็นยังไงมันก็จะขึ้นมาแล้วก็ดูอ๋อแบบนี้อันนี้อันไหนชอบแล้วก็เก็บใส่โฟลเดอร์ไว้แล้วก็ค่อยมาคัดอีกอันอันนี้สีอย่างนี้สนุกดีแฮะเอ้ยเอาอันนั้นมาผสมอันนี้ปุ๊บ แล้วเราก็ที่เหลือวิ่งออกไปหาของให้มันได้ตามนี้
เราต้องเป็นคนที่สร้างสรรค์ตลอดอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเมื่อเราจะต้องสร้าง ทางออกให้กับปัญหาเดิมๆเนี่ย ต้องพึงระวังไว้นิดนึงครับว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยต้องไม่ไปสร้างปัญหาใหม่ บางทีเราอาจจะแก้ปัญหานี้เล็กๆปรากฏว่าไปสร้างปัญหาใหม่ที่ฝังลึกแล้วแก้ยากอีก นะครับ
พูดถึง boutique hotel แล้วเรื่องของ branding เรื่องของตัวตนต่างๆ แล้วเนี่ย ผมชอบใช้ analogy เทียบเคียงกันเนี่ยคล้ายๆ กับเหมือนมีใครพอทราบพระสมเด็จบ้างฮะรู้จักใช่ไหมฮะ แล้วพระสมเด็จนี่มันคือ branding หรือเปล่า ถ้าหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะ คือ branding คืออะไรอาจจะเริ่มมองหยาบๆแบบจากตรงนี้ก่อนนะฮะ จากดินมี อักขระ แล้วก็เริ่มมีเรื่องราวขึ้นมา เรื่องราวเกิดขึ้นเห็นไหมฮะ touch point อยู่ที่วัดคนเข้าวัด touch point อีกอันหนึ่งคือคนที่สวมขอออกไป มีเรื่องของการพูด referral เห็นไหมฮะ referral เนี่ยสำคัญ แล้วมันก็จะกลายเป็นเรื่องที่ดูน่าเชื่อถือขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็กลายเป็นความเชื่อขึ้นมา อันนี้คือ เลเวลที่เรากำลังพูดถึงว่าเลเวลที่ Apple สร้างอยู่นะฮะ Apple สร้าง belief สร้าง faith แล้วสุดท้ายแล้วปลายทางเลย คือไม่ต้องดูว่า product ฉันคืออะไร ฉันเดินเข้าไป Apple ฉันหยิบอันเนี้ยฉันก็วางที่แคชเชียร์ได้เลย
ประเด็นที่ผมจะมานำเสนอก็คือเป็นเรื่องของท้องอิ่มนะครับ แล้วอิ่มยังไงให้มีความสุข ถ้าเราทำ boutique hotel เล็กๆ เราสามารถทำอะไรก็ได้ที่เป็น homemade แล้วมันจะเป็นจุดขายและเป็นเอกลักษณ์ของโรงแรมเรานะครับ สร้างตำนานอาหารเพื่อความโดดเด่นนะครับ ก็คือในการทำอาหารนะครับ ผมมีความเชื่อว่าคือแต่ละ boutique hotel เนี่ยก็จะมีอาหารที่แตกต่างกันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเราจะต้องมีอาหารที่เป็น signature นะครับ เพื่อให้คนพูดถึงว่าถ้าเป็นที่นี่แล้วเนี่ยต้องมาทานอะไรนะครับ
สวัสดีครับ ท่านเจ้าของ boutique hotel และอนาคตเจ้าของ ไม่รู้ว่ามันจะดังที่สุดในโลกหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ จริงๆอยากรู้เนี่ยผมเขียนไว้ข้อหนึ่งก็ถาม10เจ้าของโรงแรม ที่นั่งอยู่ นะฮะ ถามคุณเนี่ยนะวรพันธ์ถามเจ้าของ โรงแรมนั่งอยู่เนี่ยว่าทำยังไง เพราะแต่ละคนก็ดังในโลกอยู่แล้วและที่สุดเนี่ย ไม่รู้ว่าดังที่สุดของที่สุดเนี่ยมันยังไม่มี ทีนี้ถามว่าจะทำยังไงให้ boutique hotel ดัง ผมเชื่อว่าที่มานั่งวันนี้นี่บางคนยังไม่เป็นเจ้าของ boutique hotel อะแต่ว่าอยากจะเป็น หัวใจความสำเร็จมีอยู่ตัวเดียว คือทำเล แต่พอในยุคนี้พอมีโซเชียลมีเดียเกิดขึ้นมาแล้วทำเล ลดความสำคัญลงไป โดยเฉพาะสินค้าประเภท niche market คือสินค้าประเภท boutique hotel นี่แหละ เวลาที่มันมี Facebook มี Twitter มี Instagram ปุ๊บเนี่ยนะฮะทำเลไม่มีความสำคัญมากเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นความคิดในเรื่องของ place จะเปลี่ยน คำถามก็คือทำยังไงจะทำให้คนสื่อสารออกไปโดยตัวเขาเอง เพราะฉะนั้นต้องชัดว่าจะดีไซน์ยังไงให้ถูกอกถูกใจ ถ้าคนจะมาพักบูติกมาพักเพราะอะไรครับ
ชอบที่มันมีความแตกต่างแล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
คนมาพักเพราะว่ามีเอกลักษณ์มีความแตกต่าง เพราะว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยจะเบื่อง่าย ลูกค้าที่มาอยู่กับเรา ถ้าเขาจะพูดต่อใน Facebook Twitter YouTube Instagram นักข่าวที่มาอยู่กับเราต้องทำให้เกิด engagement เราต้องเชื่อมโยงเขาให้ได้ มันจะได้เกิด conversation
จากพื้นที่โรงแรมเก่านะครับไทยวารีนะครับโฮเทลนะครับซึ่งเป็นโรงแรมที่ท่านผู้ชมก็คงเห็นแล้วนะว่ามีสภาพนะครับทรุดโทรมเป็นอย่างมาก เดี๋ยวไปดูกันช่วงหน้านะครับการเวิร์กช็อปว่าวิสัยทัศน์ในการเปลี่ยนไทยวารีให้เป็น boutique hotel ของแต่ละกลุ่มจะเป็นยังไงพบกันช่วงหน้าครับ